สวัสดียามแลงจ้ะพี่น้อง สุผู้สุคนเด้อสบายดีกันบ่น้อบ้านเฮาน่ะน้อฝนตกบ่อยู่นี่ก็ฝนตกที่นี่เมิดมื้อนี่เออนั่งเฮ็ดตาเหลิมเข้าเมาอยู่คนเดียวพี่น้องเอ้ยอืมไปไสก็บ่ได้ที่ฝนตกนั่งเฮ็ดอึงลืงอยู่นี่ล่ะข่อย <laughs> ไปไสบ่ได้อึดอัดได้แหละคนมักไปเนาะเอ้ยย่างหนไปหนมาอยู่นี่ติเออจักสิไปไสอยากไปมันไปบ่ได้ว้ายบ่ได้ออกไปมื้อหนึงก็สิคักอยู่เด้ข่อยนี่เป็นบ้าๆบอๆอยู่เออย่างไปบ่ได้ฝนมันลิ่นอืมเย็นก็เย็นโอ้คันออกไปปุ๊บก็ย้านแมงตาเหลือมมันล่ะ <laughs> หอยทากไงล่ะพี่น้องเอ้ยตัวที่ข่อยถ่ายให้เบิ่งนั่นล่ะข่อยย้านตัวนั่นล่ะสีมันเบิ่งแหน่สีส้มๆน่ะตัวดำก็มีใหญ่ใหญ่คือกำปิ่งนี่ไผสิบ่ย้านคันฝนตกนี่ย่างบ่ได้เด้ย้านซักตายอยู่บัดนี้ มันหลายคักเจ้าเอ้ยอืมมื้ออื่นพุ่นล่ะจังสิได้เลาะอืมพ่อใหญ่หยุดมื้ออื่นน่ะหยุดสี่มื้อพุ่นไปที่เจ้าบัดนี้อืมมานั่งเว้าเล่นอยู่นี่ล่ะอันบ่มีหมู่เนาะนั่งเฮ็ดข้าวเมาอยู่นี่ล่ะอืมงานการบ่ได้เฮ็ดเนาะก็นั่งเล่นอยู่นี่ก็ยังว่ามาเที่ยวเนาะบ่ได้มาเฮ็ดงาน <laughs> ก็สิเฮ็ดหยังเนาะก็นั่งกินอย่างเดียวที่เบิ่งหมากอันนี้ใหญ่บ่เจ้าว่าพุ่นพุ่นน่ะไปเอามาเฮ้ยคักเด้อ่อนสอนเบิ่งกินมองกันน่ะมันแสบอะอืออืมสีมันมาแดงจึงครึงส้มๆแซ่บอืมอ้ายมามาพี่น้องนะอืมมันใหญ่แฮงเก็บในไว้พร้อมได้กินแล้วข่อยนะเก็บมันตากแดดไว้พร้อมเอาเมื่อบ้านอืมคันเมื่อก็สิเอาเมื่อนำแหละปุเป็นบ่เป็นก็สร้างมันเถอะเนาะเอาไปลองเบิ่งอืมอืมแซ่บวิตามินซีอ่าจมอืมกินข้าวแลงแล้วบ่ข่อยว่าบ้านเฮานอนล่ะป่านนี้เนาะอืมเออนอนหลับฝันดีเด้อพี่น้องอืมขอให้ร่ำให้รวยมีความสุขเด้ออืมอย่าลืมข่อยเด้อแหละอย่าลืมเด้อกดกดติดตามข่อยแหน่ข่อยก็เฮ็ดช่องใหม่อยู่ข่อยก็อยากสร้างรายได้อันล่ะอันมาหลายรอบอยู่ทางนี้เฮาบ่ทันได้มีงานมีการเนาะอืมช่วยๆกันนั่นล่ะพี่น้องจ๋าอืมคนบ้านเฮาเนาะอืมมาอยู่ไกลจังซี่เนาะอิหยังก็ภาษาภาษาก็บ่ได้นำเขาเนาะยังบ่ทันได้พร้อมได้หยังเนาะเออเออขอให้ทุกคนมีความสุขเด้อพี่น้องเอ้ยมานั่งเว้านั่งเล่นซื่อๆดอกอันมันไปไสบ่ได้บ่มีหมู่ <laughs> คิดฮอดคิดถึงคือเก่านั่นแหละจ้ะพี่น้องอืมๆข่อยก็นั่งเบิ่งโทรทัศน์เล่นโทรศัพท์อยู่นี่แหละจ้าขอให้ฝันดีเด้อ